16 มีนา 2560 นะครับ มาดูกระมังฟักไข่นะครับ ขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีกระมังใบละ100นะครับ 2 ใบ แล้วก็จะมี การ ใบหนึ่งจะเจาะรูนะครับ จะเจาะรูเพื่อจะสอดสายไฟเข้าไปในนี้ ครับ แล้วก็สายไฟ แล้วก็จะมาต่อ หลอดไฟ เอาไว้2หลอดจะมี60วัตต์หลอดหนึ่งแล้วก็100วัตต์หลอดหนึ่ง แล้วก็จะมีตัวแยก ออกนะครับ ก็จะมีสูงต่ำ ตัวบนจะเป็น100วัตต์ ตัวข้างล่างจะเป็น60วัตต์นะครับ ถ้าเกิดอากาศมันหนาวมากๆนี้เราก็เปิด2หลอด แต่ถ้าเกิดว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อนอยู่แล้ว แล้วก็ เปิดที่ตัว60วัตต์ ถ้าเกิดอากาศเย็นสัก อุ่นๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็เปิดสักตัว100วัตต์ ตัวนี้จะใช้พวกพลาสติกไม่ได้นะครับ ตรงข้อต่อเกลียวเนี่ยครับ ตัวเกลียวเนี่ยจะใช้เป็นพวกเซรามิกนะครับ ราคามันก็เท่ากันครับ25 บาท แต่บางที่อาจจะเป็นใน30 บาท ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าแต่ละที่ราคาเท่าไหร่กันแน่นอน แล้วก็มาถึงอันนี้คือความร้อนนะครับ มาต่อที่ความชื้น ความชื้นเนี่ยตรงขอบกระมัง เนี่ยเราจะเจาะรู นะครับ เจาะรูแล้วก็ร้อยลวดเข้าไป พอร้อยลวดเข้าไปเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาแก้วน้ำ มาแขวนเอาไว้รอบๆ เพื่อที่จะให้มีเกิดความชื้นนะครับ เกิดความชื้น ขึ้นมา แล้วมันก็จะอบอยู่ในนี้ครับผม ระยะของหลอดไฟนะครับ ระยะหลอดไฟเนี่ยเราจะ คำนวณตั้งแต่ก่อนที่จะเอา ไข่ลงมานะครับ ว่าระยะสูงขนาดนี้อุณหภูมิจะได้ไหม อันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 30 เมื่อกี้38 38 พอเราเปิดปุ๊บอุณหภูมิก็เริ่มลงแล้ว ความชื้นอยู่ที่ นี้อยู่ที่40 50ตะกี้ครับ พอเปิดปุ๊บความชื้นก็เริ่มสูญเสียก็ออกไป แต่ก็ถือว่าไม่มีปัญหาครับ กระมังรุ่นนี้ใบร้อยนะครับ จะได้ประมาณอยู่ที่80ฟอง เนี่ยครับ คือขั้นตอนก็มีแค่ว่าหนึ่งก็คือเจาะรูกระมัง แล้วก็หย่อนสายไฟลงมาก็ติดหลอดไฟ มี60กับ100วัตต์ หรือจะ ท่านจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ คือวัตถุประสงค์คือเพื่อที่จะให้ต้องการได้อุณหภูมิที่ 35 ถึง 39 องศา แค่นั้นเองนะครับเราต้องการแค่นั้น เกี่ยวกับความร้อนส่วนอุณหภูมิ ความชื้นแล้วก็เอาแก้วน้ำแค่มาลอง ยิ่งเยอะยิ่งดีครับความชื้นครับเพราะถ้าเกิดความชื้นไม่พออย่างที่เขาบอกว่าแก้วหนึ่งสองแก้วเนี่ยบางทีอาจจะไม่พอทำให้ ไข่ มันแห้ง ครับ อย่างที่ผมทำนี่ก็ถือว่าการฟักเนี่ยแทบจะ 100% เลย อันนี้ ลูกไก่ มันจะมีไก่ไข่ด้วย ไก่บ้านแล้วก็เป็ดไข่ อันนั้น ลองฟักไก่ดำดู ทุกอย่างก็โอเคครับ ดีหมดเลย ส่องไข่ก็มีเชื้อเดินดีตลอดนี่ก็6ฟองนี้ก็น่าจะประมาณไม่น่าเกิน 5 วัน 6 ฟอง นี่ครับ น่าเกินนี่หรอกก็คงจะออกมาอีกจะออกมาเรื่อยๆครับ ถือว่ามั่นใจมาก ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็ลอง ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่ทำเนี่ยก็คือเผื่อที่จะ ใครคิดจะทำ ครับผมจะเผื่อจะได้ไอตัวนี้ครับ ติดต่อซื้อกับผมได้นะครับตัวนี้150 บาทครับ หรือจะเป็นตัว ตัดอุณหภูมิอัตโนมัติก็มีเหมือนกันนะครับผม อันนี้เอาแบบประหยัดถูก สุดๆครับกะละมัง200หลอดไฟ2หลอด50 บาทตัวต่อตัวนั้นอีกตัวละ หัวตัวนี้คือ25 บาท นี่ครับนี่คือต้นทุนคร่าวๆครับผม แล้วก็ตัวดูอุณหภูมิ150ก็ราคารวมๆแล้วก็ ไม่มากครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ